วัสดีครับนี่ครับ วันนี้อยู่กับน้องๆทีมงาน
ครับ
นี่ครับ หลังจากเมื่อวานไปทำอะไรกันมานะเมื่อวาน
ถอนฟัน
ถอนฟันครับเมื่อวานพอกินส้มตำได้อยู่วันนี้ปวดไหม
ปวดครับ
ใครร้องไห้บ้าง
ไม่ได้เสียศักดิ์ศรี
นี่ครับ ผมก็ยังปวดครับอ่ะวันนี้เมนูง่ายๆครับข้าวต้มหมูอ่ะแกะวัน แกะหมูดินี่ครับตำสามเกลือเนี่ยผมต้มน้ำซุปไปแล้วครับ
ได้ครับ
เอาใส่หมูครับเนี่ย หมักก่อน สูตรนี้ไหมคนละสูตร
สูตรผมต้องอันนี้ก่อน
น้ำมันหอยเอาถือเอานี่ถุงไว้ใส่นี่แล้ว
นี้ดีกว่ามั้งครับ
ฮะ
แล้วปีดีกว่ามั้ง
ถ้าพี่ไหมเฮ้ยมือด้วยนะนี่ครับหมักหมูกันครับ ใครกินเป็นบ้างเนี่ยต้องกินได้นะวันนี้นะ พ่อจ๋าก็กินอาหารแบบนั้นไม่ได้เมื่อวานลุย นอนไม่ได้เลยเมื่อวานเนี่ย ฮะ อะไรนะ อยู่ไหน หาไม่เจอโอ้ซึมอีกแล้วคนท็อปเลย พอไหมพอกันนะ รสดี ใครนอนร้องไห้บ้างเมื่อคืนน่ะ ฮะ
ไม่มีครับ
มีคนนอนร้องไห้เปล่า
ไม่มีครับ
ยาพาราหมอให้มาหมดยัง
ยังครับ
ฮะ
อัพ2 เม็ดเลย
2 เม็ดเลย นี่ครับ นะนี่ครับต้มน้ำซุปแล้วเขาใส่ เห็ดหอมครับเนี่ย คนที่ไม่ได้ผ่าไม่ได้เบียดเลยไม่ดิว ดิว ทั้งดิวทั้งดิวเลยผ่าไหมเนี่ย
ไม่ได้ผ่า
นี่ครับต้มเห็ดหอม
เลี้ยงเลี้ยงสวย
เป็นฟันสวย
ฟันเลี้ยงสวย
พี่ท็อปหายไปแล้วทำไงวะพี่ท็อปหาย
นี่ครับ
ฮะ
คนการเนี่ย
ไหน
ได้อยู่ครับคนการ
ไหนคนจาน
นี่ครับ
ทำไม ตัวแทนพี่ท็อปเหรอ
ครับ
อันนี้ตัวแทนพี่ท็อปเหรอ
ใช่ครับ
เอ๊ะดูหน้าดิยิ้มใส่กล้องนี่แน่
กอลัมน์กอลัมน์
ฮะ
กอลัมน์
อะไรกอลัมน์
ไอ้กอลัมน์
แปลว่าไงกอลัมน์
จ่าเคยดู
Lord of the Rings ครับ
อ๋อ อะไรนะ แม่น้องข้า นี่ครับ แต่ละสูตรก็คือกันนะครับ การเห็นหมูบางคนก็จะผัดก่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วบางคนเขาจะ อะไรนะหมักประมาณ 5 นาที แต่เราไม่ถึง 5 นาทีครับเราเอาเลย เอาอีกไหมแต่ว่ามันยังไม่เข้มข้น นะลุย อีกรอบนึง มื้อนี้กินอาหารอ่อนกันนะครับมื้อนี้กินอาหารเมื่อวานไปซัด ส้มตำมาปากคลองเลย นอนไม่ได้เลยจ้ะเมื่อคืนเนี่ย ฮะ เอาบิวบิว บิว เอาหมูใส่เอ้ย รู้ไหมเราลืมอะไร ข้าวต้มหมูหมูอยู่ไหนเอ้ยข้าวต้มอยู่ไหน
ข้าว
ข้าววิ่ง โอ้ย นี่ครับบางคนก็สิปั้นเป็นก้อนบางคนใส่เป็นอันนี้แล้วครับ
ว่าอยู่ว่า
อยู่ครัวนู่น เอาใส่ เป็นไงมาอยู่กัน กี่วันแล้วเนี่ย
คนตอบมา
เอาบนท้องมาแล้ว กำลังหาตัวไทยตัวแทนบนท็อปอยู่เป็นไงอยู่มากี่วันแล้วเนี่ยกี่คืนแล้ว
สี่
นี่ครับน้องใหม่อยู่มากี่วันนะ
สี่
เจอผีเจออะไรบ้าง
ยัง
เป็นไงนอนสบายไหม นี่ครับเริ่มปรับตัวได้ยัง ฮะคิดถึงบ้านเปล่ามีใครจะหนีไหมเนี่ย
ไม่มี
เอาดีๆนะถ้าหนีบอกก่อนนะ จะได้ไม่ให้กลับบ้าน <laughs> นี่ครับหมูลงครับ ขออนุญาตเอาหมูลงก่อนนะครับ นี่ครับหม้อเริ่มเดือดแล้วครับ ใครจะชิมบ้างคนเดียว มาชิมนี่ ล้างน้ำออก ใส่เห็ดหอมน้ำสีหอมนะครับเมนูนี่กับเมนูง่ายๆครับเมนูปวดฟัน เมนูคนปวดฟันหมดแล้วใช่ไหม เอาข้าวมาราชตะ ยกของมา เอานั่นออกเอาหมอออกปึ๊บ เป็นยังไง
ร้อน
ไปชิมหมูนะเอาบีมชิมดิบีม
แซ่บครับ
เอ๊ะ
แซ่บครับ
เอาตักข้าวใส่ดิดิว มันเป็นยังไง ร้าน ใครหุงข้าวเนี่ย
เจ๊ดอก
มือกล้องป่ะครับมือกล้องหุงข้าวครับนี่ครับ กินได้ไหมเนี่ยอิ่มข้าวกันไหมเนี่ย อร่อยอยู่นะข้าวหลวงกินได้เปล่า
ได้ครับ
ดีกว่าโรงเลี้ยงอยู่นะดีกว่าร้อยฝึกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เทใส่บนรถเนี่ย
บอบเลย
ความเลย
ก่อนตัด
ห้อนเด้อ
ใจ
นี่ครับนี่โอ้หุงข้าวสวยครับมันนี่ ข้าวเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย เทเลย นี่ครับเมนูง่ายๆครับวันนี้ครับ เมนูคนปวดฟัน เออเดี๋ยวช่วยพี่เขาหน่อย
ถ้ามันร้อนก็จับหู
เออ เดี๋ยว
จับหูจับหู
ชิมได้ทีนี้ชิมชิม เอาบิวมาชิม ไอ้ ฟาติมะ มาชิมดิ โอ้ เป็นยังไง
สดชื่นครับ
ก็สีเสียบไว้เถอะเลยนี่
แซ่บครับ
เอาน้องใหม่ให้น้องใหม่ชิมเนี่ย ชิมดิ นี่ครับ ต้มน้ำซุปแล้วผมใส่น้ำซุปแบบสำเร็จเลยนะครับ เป็นผงน้ำซุป บางคนก็ใส่กระดูกหมูนะครับ ต้มกระดูกหมู บางคนก็ไก่ แต่ละคนมัก
เขาใส่กระดูกหมูแซ่บเลย
แซ่บเลยแหละ
อร่อยครับจ่า
ฮะ
อร่อยครับ
อร่อยแล้วเหรอ
แซ่บ
เอา น้องใหม่สักคนนี่ไอ้อ้วนมานี่มานี่เออ นี่ครับ น้องคนนี้จากเด็กที่ไหนนะ นครปฐมจากน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่นะแต่ก่อน
110
110ครับก่อนเป็นทหารครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
จับใบแดงหรือสมัคร
สมัคร
เออทำไมมันถึงผอมเพราะอะไร
ครับ
หยุดยาก
<laughs> อดอยากหรือว่าลดหุ่น เอาชิม
ลดหุ่นครับ
ชิม เดี๋ยวขึ้นนะเดี๋ยวห้ามอ้วนนะ
ครับ
เออ
อร่อยแล้วครับ
ฝากอะไรถึงที่บ้านเปล่า ที่บ้านดูเปล่า
ไม่มีครับ ดูครับ
ดูเอาฝากอะไรถึงที่บ้านไหมสบายดีไหม
สบายดีครับ
มองกล้องเนี่ย
สบายดีครับ
เอ๊ะมีแฟนเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีแฟนบอกพ่อกับแม่ดิพ่อแม่ดูเปล่า
น่าจะดูอยู่ครับ
ดูอยู่บอกดิว่าเป็นไงสบายดีไม่ต้องห่วง
สบายดีครับนอนสบายครับ
เออโอเคไป
เดี๋ยวมาหาแฟนที่นี่นะครับ
เอาเลยไหมเนี่ยจะเอาเลยนะ
ลืมใส่อันนี้ครับจ่า
ค่อยปรุงเอานะ ฮะ
หรือว่าเสียแล้วครับ
เอาปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อน ใครจะปิดแก๊สให้ร้อนนะ นี่ครับสมเสร็จเรียบร้อย นะนี่ครับใบตั้งโอครับ ต้นหอมผักชีใส่เลยนะ นี่ครับเรียบร้อยครับเมนูยังไง
เขมียน
นะโอ้โหห่อนวะ
ดูงานเถอะ
นี่ครับเรียบร้อยครับมา นี่ครับข้าวต้มหมูสับเห็ดหอมครับเรียบร้อยครับ